สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดนะครับในแต่ละเดือน เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการแกะกล่องมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ Oppo A ห้าแปด สองพันยี่สิบสาม มือถือรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ใหม่มากๆ มีการเปิดตัวในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับน่าจะเปิดตัวในช่วงกลางเดือน ซึ่งเครื่องนี้ผมก็สั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับเป็นการ Pre-order นี่ก็จะเป็นตัวกล่องของเขาได้มาในราคาพิเศษนะครับเครื่องนี้ไม่ถึง หกพัน บาท แล้ววันนี้ผมก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษด้วยนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ Oppo A ห้าแปด โปรวันนี้ก็จะเป็นโปรลดราคา เก้าสิบเก้า นะครับจากทางด้าน Lazada สินค้าหลายอย่างลดราคานะครับนี่นะครับเป็นใบเสร็จเครื่องนี้ที่ผมสั่งมานะครับราคาเปิดตัว หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าผมได้มาในราคาประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็พิเศษเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ ซึ่งประกันของเขาก็จะเพิ่มให้เราเป็น สอง ปีนะครับเราก็จะมีประกันหน้าจอแตกให้ด้วย ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับมือถือราคานี้ได้ประกันศูนย์ สอง ปี แล้วก็ได้ประกันหน้าจอแตกด้วยนี่นะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับสำหรับ Oppo A ห้าแปด รุ่นนี้ โดยส่วนตัวนะครับผมว่ารุ่นนี้ค่อนข้างคุ้ม ถ้าเทียบกับราคาแล้วนะครับสเปคต้องบอกว่าค่อนข้างดีท่านใดที่มีงบ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทนะครับสามารถเลือกรุ่นนี้มาใช้งานได้ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูตัวอย่างเครื่องกันก่อนนะครับคลิปนี้จะให้ดูตัวอย่างเครื่องแล้วก็ดูรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็จะไปดูในเรื่องของราคาทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตว่า Oppo A ห้าแปด รุ่นนี้น่าสนใจไหมนี่นะครับเป็นสิ่งที่มีมาให้ภายในกล่องคู่มือนะครับมีคู่มือในการใช้งาน มีเข็มจิ้มซิม แล้วก็จะมีเคสใสเป็นเคสซิลิโคนแบบนิ่มๆนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็จะแถมมาให้ด้วยนะครับไม่ต้องยุ่งยากในการที่จะไปหาซื้อเคสมาใช้งาน ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องของเขาก็จะอยู่ในซองแบบนี้เลยนะครับ Oppo A ห้าแปด ก็จะมีเขียนสเปคอยู่ด้านหน้าด้วย นี่ก็จะเป็นด้านหลัง กล้องก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ธรรมดาของ Oppo ในปีนี้นี่นะครับ รุ่นนี้ชาร์จเร็วได้ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดของสเปคเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ มี อย่างแรกที่เห็นเลยก็จะเป็นหัวชาร์จแบบนี้ก็เป็นใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของ Oppo ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ชาร์จไวได้ถึง สามสิบสาม วัตต์เป็น Super VOOC Flash Charge ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นอกจากหัวชาร์จแน่นอนที่มีมาให้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสายชาร์จ ซึ่งก็จะเป็น Type C นะครับ ก็คือเป็น Type A to Type C ไม่ได้มีหูฟังแถมมาให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับอุปกรณ์ของ Oppo A ห้าแปด ที่มีมาให้ โดยรวมก็ถือว่าครบแล้วนะครับ ปัจจุบันไม่ค่อยมีกันแล้วที่จะมีแถมหูฟังมาให้ แต่รุ่นนี้ก็มีทั้งหัวชาร์จ สายชาร์จนะครับ แล้วพิเศษก็ยังมีเป็นเคสใสแถมมาให้ด้วย หน้าจอรุ่นนี้น่าจะติดฟิล์มมาให้ด้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันหน้าจอก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ กล้องอยู่ตรงกลางด้านบนอย่างที่ทุกท่านเห็นเหมือนมีฟิล์มติดมาให้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ รายละเอียดของตัวเครื่องโดยรอบนะครับ มาดูด้านล่างกันก่อน มีลำโพงอยู่ฝั่งขวานะครับ ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จเป็นพอร์ตแบบ Type C นะครับ มีรูไมโครโฟน แล้วก็มีรูเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลมาให้ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีเป็นที่ใส่ซิมการ์ดนะครับ นี่นะครับอยู่ด้านบนแบบนี้ ตรงขอบของเขาจะเป็นสีด้านๆนะครับ ไม่เป็นรอยนิ้วมืออย่างแน่นอน ด้านบนของตัวเครื่องก็ไม่มีปุ่มอะไรนะครับ ส่วนฝั่งนี้มีเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน นี่นะครับ ด้านหลัง ดีไซน์ก็จะเป็นเหมือนมือถือ Oppo ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ กล้องต้องบอกว่าเด่นมากๆ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้นูนอะไรออกมามากมาย เดี๋ยวผมแกะสติกเกอร์ด้านหลังออกให้นะครับ จะได้เห็นถึงความสวยงามสำหรับมือถือรุ่นนี้ ในส่วนของสีรุ่นนี้น่าจะมีเป็นสีดำนะครับ ก็คือสีนี้แล้วอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้านะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของเขา ให้ดูกล้องนะครับ นี่นะครับ กล้องต้องบอกว่าค่อนข้างใหญ่อลังการมากๆ เลนส์ด้านบนก็เหมือนมีกล้องตัวเดียวนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีกล้องหนึ่งตัวแล้วก็แฟลช แอล อี ดี มีโลโก้ของ Oppo มาให้ ดีไซน์ก็ค่อนข้างทันสมัยนะครับ บางท่านอาจจะชอบ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่ากล้องมันดูค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนี่นะครับ ดูหลายๆมุมมอง ถ้าดูมุมนี้ก็สวยนะครับ น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถ่ายรูปได้ดีมากๆ แต่เดี๋ยวยังไงในส่วนของการถ่ายรูปหรือว่าการใช้งานต่างๆโดยรวม ผมจะมาพรีวิวให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอลองเปิดเครื่องให้ดูนิดนึง ในระหว่างที่รอเปิดเครื่องก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบอกสเปคสำหรับ Oppo A ห้าแปด รุ่นนี้นะครับ ในเรื่องของสเปคนะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ จอภาพของเขาเป็นจอแบบ แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านนะครับ ชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสาม นะครับ ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสามจุดหนึ่ง หน่วยความจำนะครับ ให้แรมมา หก กิกะไบต์ ROM หรือว่าความจุก็ให้มาถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ สามสิบสาม วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกวันที่ สิบ สิงหาคม ก็คือเดือนที่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่ซื้อไม่ต้อง pre-order แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขา ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม ด้วย กลับมาดูกันต่อที่ Oppo เครื่องนี้ของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ท่านใดที่มีบัญชีของ Oppo ก็สามารถล็อกอินตรงนี้ได้เลย หรือว่าเราจะกดข้ามไปก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นขึ้นมาแบบนี้เป็น Color โอ เอส นะครับ เราสามารถกดที่ตรงปุ่มเริ่มต้นได้เลยนี่นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ สีสันหน้าจอสวยมากๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า wallpaper ที่เขาให้มาด้วยนะครับ ความสว่างต้องถือว่าค่อนข้างดี จอใหญ่จอสวยนะครับ ขอบด้านข้างก็ไม่หนาจนเกินไป เดี๋ยวผมลองเพิ่มแสงให้ดูนะครับ นี่นะครับ เพิ่มแสงจนเต็ม แสงต้องบอกว่าค่อนข้างสว่างมากๆนะครับ นี่เป็น feeling ของการ touch screen แอปต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาโหลดเพิ่มเติม หรือว่าถ้าเราอยากจะได้แอปอะไรก็สามารถไปโหลดกันได้นี่นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปในส่วนของการใช้งานต่างๆนั้น ผมขอลองไปใช้งานดูก่อนนะครับ จะมา preview ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องนะครับ หรือว่าในเรื่องของการเล่นเกมรายละเอียดต่างๆ จะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับ Oppo A ห้าแปด สองพันยี่สิบสาม ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ แปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม คืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้แล้วนะครับ อย่าลืมสำหรับโปร เก้าเก้า จาก Lazada ลดราคาให้แบบเยอะมากๆนะครับ ก่อนที่จะสั่งซื้ออย่าลืมไปเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาก่อนได้ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับ Oppo A ห้าแปด เป็นร้านจากทางด้าน Lazada ที่ที่ผมนำมาแนะนำให้ดูกันวันนี้สำหรับร้านนี้นะครับขายโดยทางร้าน Lastmall ก็คือเป็นร้านจาก Lazada โดยตรงนะครับ Oppo A ห้าแปด แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อวันนี้นะครับจากราคาปกติ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือเพียง ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วที่พิเศษก็คือสำหรับโปร เก้าเก้า ก็อาจจะเหลือประมาณ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรืออาจจะถูกลงไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับที่สำคัญถ้าท่านจะสั่งซื้อกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับไปเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมก่อนได้ อาจจะเหลือไม่ถึง ห้าพัน บาท วิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด หก เดือนนะครับดอกเบี้ยไม่ต้องเสียมีให้เลือกสองสีก็คือสีดำเป็นสีที่ผมนำมาแกะกล่องให้ดูวันนี้นะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีร้านที่สองนะครับร้านนี้ Oppo A ห้าแปด นะครับแรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ใช้งานได้ทุกเครือข่ายนะครับแล้วก็สามารถลงทะเบียนรับประกันศูนย์ได้จากราคาปกติ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ ห้าพั เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Lazada Super iPhone นะครับ Oppo A ห้าแปด RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดราคาเหลือ ห้าพันเก้าร้อยสิบสี่ บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะได้ประกัน สอง ปีเหมือนผม ก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ เจ Mart นะครับ ก็จะมีมาให้ได้สั่งซื้อ ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ Oppo A ห้าแปด จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย บาท ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อจากทางด้าน Lazada นะครับ ราคาพิเศษมากๆ ท่านกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม ไปเก็บคูปองส่วนลดเก็บโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ